กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้อยู่กับอีกหนึ่ง deck นะครับที่มีน้อง ไอ ดี มาบอกพี่พี่ลองตัวนี้หรือยังนี่ครับบานาอัปเกรดนะฮะตัวแล้วพี่ก็ดูแบบมันเก่งตรงไหนวะนะฮะคือ ต้องบอกตรงๆนะครับว่าไอ้ Goodra เนี่ยนะฮะร่างสามอ่ะ ไม่เท่าไหร่ จากใจพี่นะ คือมันตีสี่สิบแล้วเลือดมันหนึ่งร้อยห้าสิบเว้ยเพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่มองว่าเลือดมันค่อนข้างน้อยนะสำหรับ meta ปัจจุบันนะครับสำหรับร่างสามนะครับ แต่มัน peak ตรงที่ว่าครับ มันตีหนึ่งร้อยตี damage เท่าบานะนะเว้ยแต่แม่ง heal สี่สิบแม่ง heal แรงกว่าบานะขึ้นมาสิบแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะที่แม่งเท่าไหร่เนี่ยคือร่างแรกครับกูมี่ครับ กูมี่เนี่ยนะฮะเป็น pokemon มังกรเลือดสี่สิบครับ สองจี้ตีสามสิบ โคตรกากถูกป่ะแต่ pokemon power แม่งเถื่อนจัดนะฮะ pokemon ฝั่งตรงข้ามครับใช้จี้เพิ่มหนึ่งในการตีครับถูกต้องฮะ นั่นคือตัวป่วนที่คุณชอบใช้กันนะครับที่แบบเพิ่มจี้หนึ่งเพิ่มนั่นเพิ่มนู่นเพิ่มเนี่ยแล้วให้ตีช้าลงอ่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าคุณได้เริ่มหลังแล้วฝั่งตรงข้ามใช้สองจี้นะครับ คุณจะมีสิทธิ์แปะจี้กูมี่อยู่สอง turn ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสโชว์ให้ดูนะครับในคลิปนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีจังหวะที่พี่แบบยืนเลี้ยงเลยเพราะพี่รู้ว่าเขาตีไม่ได้ครับ พอ turn หน้าเขาตีได้พี่ถึงจะค่อยเริ่มแปลงร่างครับเพราะว่ารู้แล้วว่าเขาตบแล้วแม่งตายนะฮะระหว่างนั้นคุณก็แปะจี้รอแปะจี้รอไปเรื่อยๆนะครับนี่คือทีเด็ดนะครับแต่มันจะ peak กว่านั้นครับในเมื่อคุณมีจี้ที่ต้องใช้พลังจิตครับมอนตัวใหม่ครับ Indeedee ฮะ Indeedee ข้อดีนะครับ pokemon power ครับ heal ยี่สิบ damage ให้มอนของคุณที่เป็นตัว active ครับ แม่งคือเหมือนน้องตาโตอ่ะเหมือนน้องตาโตที่แม่ง heal ยี่สิบอ่ะแต่นี่ไม่ต้องแองล่างครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามอนใน deck คุณคุณจะใส่น้อยมากครับ ฉะนั้น deck เนี้ยคุณจะมีมอนเต็มที่แค่เจ็ดใบครับคุณเข้าใจเจ็ดใบป่ะแล้วคุณติ๊กสภาพ แล้วถ้าบอกผมใช้เมเทดอ่ะโอ้โหแม่งโคตร effective เลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสุดจริงครับคือสุดจริง deck นี้คือถ้าตั้งได้นะอยู่ยงคงกระพันครับแต่ถ้าตั้งไม่ได้นี่ชีวิตสั้นเลยนะฮะเพราะมันใช้สองจี้นะครับตอนพี่เล่นใน stream เนี่ยนะฮะ มันก็มีจังหวะที่ จี้แม่งไม่ขึ้น แล้วชีวิตแม่งก็เศร้า นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณลองดูนะครับมันจะเหมือนไคริวเก่าอ่ะแต่ไคริวเก่าคือขอตีสอง turn แต่ไอ้บ้าเนี่ยนะครับคือกูตีได้เรื่อยๆอ่ะได้ทั้งวัน นะฮะคือมันสนุกนะเอาจริงสนุกนะคุณลองดูแล้วคุณจะรู้ว่า deck นี้แม่งสนุกจริงนะฮะเมื่อคุณเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดู line up กันครับไปฮะ แต่ก่อนจะไปนะครับ วันนี้เรามีของดีมาแนะนำนี่ฮะ The Hunt Shop นี่ครับ ร้านเติมแพ็คราคาถูกนะครับ ถูกมากหรือเยอะแค่ไหนไม่รู้นะฮะ ราคาแล้วแต่ช่วงที่คุณจะดิวนะครับ แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะ ซึ่งถ้าคุณต้องการแพ็คราคาถูกนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ทักไลน์ไปนะครับ อย่าทักเพจนะครับ ทางเพจไม่มีคนตอบนะฮะ ย้ำนะครับ เพจไม่มีคนตอบนะครับ Line only นี่ฮะ เพราะฉะนั้น add คิว อาร์ Code ตรงนี้ และทักไปขอแพ็กเกจราคาถูกกันได้นะครับ อ่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยครับ ไปฮะ สำหรับ Deck Line Up นะครับ เราจะใช้ Indeedee สองใบนะครับ Goodra นะครับ เราจะใช้ร่างหนึ่ง สองใบ ร่างสอง หนึ่งใบ และร่างสาม สองใบครับ มอนคุณมีแค่นี้ครับ เจ็ดใบเท่านั้นนะฮะ Rare Candy ใส่สองครับ ต้องการแปลงให้เร็วที่สุดครับ X Speed ใส่หนึ่งครับ เพราะบางทีครับคุณได้ Indeedee ขึ้นนะฮะ หรือคุณได้กูมี่ขึ้น คุณต้องเอา X Speed หนีมันลงมานะครับโปเกบอลใส่สองครับ เพียงพอครับ เพราะว่ามอนใน deck คุณมีแค่สี่ใบเท่านั้น ยังไงก็ต้องใช้แค่นี้นะฮะ ยังไงต้องใช้แค่นี้นะครับ Heavy Helmet ใส่หนึ่งครับ เพราะครับ เพราะว่าพี่ Goodra ของคุณหนีสามครับ คุณลองคิดสภาพนะครับ heal สี่สิบ มีข้างหลังอีกสี่สิบเป็นแปดสิบหมวกลบอีกยี่สิบพูดง่ายๆ damage ไม่ถึงร้อยเอาแม่งไม่ลงเว้ย damage ถึงร้อยเนี่ย ถึงจะเริ่มเข้าคือสิบลบ damage ไปร้อยหนึ่งให้คุณน่ะ ทุก turn น่ะ เพราะฉะนั้นมันจะตายด้วยเหตุผลเดียวครับ โดน โอ ที เค ครับ คือโดน one hit ฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสุดจัดนะฮะ เมหนึ่งใบครับ Copycat การ์ดอีกหนึ่งใบที่พี่รู้สึกว่าแม่งแจ่มว่ะนะฮะ เอาการ์ดบนมือคุณยัดกลับเข้า deck ทั้งหมดแล้วจั่วตามฝั่งตรงข้ามครับ แม่งคือการ์ดเปลี่ยนมือชั้นยอดครับ ยิ่งฝั่งตรงข้ามนะ ช่วงนี้นะหมาน้ำกำลังมาใช่ป่ะ กูจั่วตามมึงเลย กูไม่ต้องมีเหมือนมึงด้วย กูจั่วตามมึงอย่างเดียวพอนะฮะ ลองดูนะครับ Professor Oak ใส่สองนะครับ ไซรัสใส่หนึ่งครับ ลิเลียใส่สองครับ อยากยืนทั้งวันก็ต้องมุกนี้นะฮะ เมื่อเข้าใจคอนเซ็ปต์เริ่มก่อนอีกแล้ว โอ้โห มาถึง มาถึงพ่อก็เอาเลยอ่ะพ่อ โอเค ใช้นะครับ ไม่มีแล้วอ่ะ Enter ครับ Dark Pendant นะครับ นี่มัน combo คลาสสิกนี่ว่ะ ผมยังมีเวลายื้ออยู่ ลิเลีย ลิเลีย เอ้ยผมมีแรด้วยเหรอ มีแรด้วยเหรอวะ เมผมไม่ต้องทำอะไรเลยดิ end turn ป่ะ end turn ก่อน end turn ก่อน end turn ก่อน turn หน้าเขายังตีไม่ได้นะครับ ดูว่ายังไงนะครับโหแอปโซตัวที่สองนะครับ ผมจะโดนดิสลิเลียทิ้งแน่ๆหนึ่งใบ แต่ผมก็บ่ยั้งนะฮะ แต่ผมก็บ่ยั้งนะฮะ โอเค ผมจะโอ๊กก่อน โอ้โห โอ้โห ให้พี่เขาเลือกเลย Rare Candy แปลงร่าง Heavy โอเค แล้วผมก็ จบ turn หวานๆ ถ้าเขาลงจี้ไปที่แอปโซผมก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าผมเก็บได้ตัวเดียวก็จบ เพราะฉะนั้นเป็นผมเป็นเขานะ ผมจะเอาไซรัสทิ้ง จริง ผมเป็นเขาผมจะเอาไซรัสทิ้ง ซาบิน่า ไม่เป็นไรเมสปีด ไม่กลัวเลยเบรกสปีดจะเอาอะไรทิ้ง ผมเดานะไซรัส ยังไงก็ต้องไซรัสครับ ไอ้หนุ่มนี้เล่นไม่เป็นแล้ว ฮิวก่อนเลย X Speed V T ขึ้น อันนี้ อันนี้ แล้วผมก็ตี ตีไป โอเค มึงจะซาบีน่ากูอีกใบปะล่ะ ถ้าเขาไม่เอาสลัดออกคือจบเลยนะ หมดมุกนะเนี่ย จริงๆ deck เขาอะผมว่าเขาหมดมุกจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ไอเฮียนี่คือจะเอาอะ เออ คือเองจะเอาอะ ได้ โอ้โห ใส่ซาบีน่าสองใบเฮีย กูละเชื่อ ไม่ต้องสนครับ Mega ขึ้นไม่ได้สักตัวแล้วครับ เขาหมดแบบหมดจริงๆอะฮะ มึงหมดแบบหมดทุกอย่างแล้วอะ เนี่ย กูเลยบอกว่าแอปโซมันกากโอ้โหส่งกลับใบนั้นทำไม เดี๋ยวเขาก็ดิดมือไม่ได้หรอกว่าตายแล้ว เฮ้ยคุณรู้ป่ะเทคนิคของการใช้ Dark Pendant เลยนะ เวลาคุณดูการ์ดใบซ้ายมือนั่นคือการ์ดใบเดียวที่มันจะเอาออกไปเว้ย นั่นคือ key เลยเว้ยทีเด็ดเลยเว้ย แอปโซขึ้นไม่ได้มึงติดจี้ทำไมก่อน ติดทำไมก่อน ทำอะไรทำ มอนหมด deck อีก อ๋อ นี่ไง เป็นกูนะกูไม่ซาบีน่าทิ้งเล่นแบบมึงทำเลยจริงๆซาบีน่าคือแบบ เป็น key อะ คืออะไรจะฮิวเรื่อยๆ เอ้ยมันก็หามอนมอนนั้นคืออะไรวะ ล็อกเทนเนอร์ ล็อกเทนเนอร์ ล็อก item ป่ะผมจะไม่ผิด คำถาม ไอ้เฮียเกมเด้ง โอ้โหเฮียมึงยิงกูปะเนี่ย มึงยิงกูปะเนี่ย เชียแล้วเชียแล้ว เชียแล้วกู ยังไงสิ ยังไงสิทันมิเนี่ย ทันมิเนี่ย เยสดิ โอ้โห โอ้โห อย่านะ อย่าเชียวนะเออ โห ทำเอาใจสั่นเลย หน้าเสียเลยกูนี่ ตีเออ โอ้ ใจแป้วไอสัตว์อยู่ดีบังคับกูแพ้เฉย บุญมีกำบังเออไอ้เหี้ยแม่งแบบ เกมคือมึงอยากให้กูแพ้จัดอ่ะดูรู้ โอ้อย่าว่าแต่คุณลั่นผมก็ลั่นครับเออมึงยิงกูใช่ไหมเมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหมมึงสารภาพมาสิมึงเห็นกูแบบเครื่องกูเร็วใช่ไหมมึงเลยยอมเลยใช่ไหม โอ้โห โอ้เศร้าเศร้าเศร้าไอ้เหี้ยลุ้นกว่าจะชนะไว้อีกอ่ะคุณเราไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ ได้เริ่มหลังแล้ว แต่มือถือเล่จริงๆเชียร์ อันนี้มีสามเอ็กต้าตีเก้าสิบผมว่าไม่คุ้มที่จะทำ เฮ้ย โอ จี อ่ะ ขอจิตอีกใบได้ปะ อยากได้จี้พลังจิตอีกใบหนึ่งอะไม่ต้องใช้แล้วเอ้ยกูเปลี่ยนมือหน่อย โอเค ก๊อปปี้แคทเลยบนมือไม่มีประโยชน์เลย อืม อันนี้ไม่มีประโยชน์ยิ่งกว่า End turn ครับ โอ้โห โอ้โห ตัวไหนอะนกน้ำเหรอ แต่ว่าถ้ามันแปะไปสามจี้นกน้ำจะโดนผมซัด ตึกตึกตึก สามสิบ more for each energy attack ใบละสามสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบเลยนะ นกน้ำก็ไม่ไหวนะเอาจริงโดนเข้าไปเนี่ย นกน้ำก็น่าสั่นอยู่นะนกน้ำนะ แน่นๆเลยหกสิบก่อนเลย อือหือ โพชั่นใคร เอาจากใจนะผมว่าเขาจะเลี้ยงจี้เรื่อยๆแหละผมเดาออก แปะทำไมวะผมไม่เข้าใจว่ะ โหแล้วรอบนี้จี้ผมก็ distribute โคตรดีครับ จริงๆโคตรดีเลยเว้ย หิวเรื่อยๆเลย เต็ม เถื่อนเกินเถื่อนเกินไป ตีครับ Indeedee อ่ะส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันเก่งมากเลยเว้ย สองจี้อ่ะ สองจี้อ่ะแล้วบวกจี้ละสามสิบอ่ะแม่งเก่งจัดเลยนะเว้ยเอาจริงแล้วอ่ะ Poison Rocky โอ้โห พี่เอาสเต็ม steam เลยว่ะทุกคน ซาบรีนา ซาบรีนาวะ ผมว่า เอ่อผมว่าอันเนี้ยผมทนได้ นกน้ำมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเขาเลิกเล่นกันแล้วนกน้ำอ่ะ เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบร้อยสิบป่ะ อะไรที่เติมได้เราเติมไปก่อน อะไรที่เติมได้เราเติมไปก่อน นั่นแหละ เธอหน้า เอ็งรู้เรื่อง เท่ากับว่าผมไม่โดน damage เขาเลยนะเว้ย ฮิวแปดสิบอะ ผมฮิวแปดสิบอะคุณคิดดูแล้วกันแม่งต้องใช้ร้อยหนึ่งถึงทำ damage ผมเข้าอะ แล้ว โอ้โห มึงจะทำเอาเขาเลิกเล่นเลยเหรอ ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง นี่อะ อุลิเลียแถมด้วยอะ อะ อะ ตบอีกทีนึงอะ อยากโดนพิษด้วยอะ นี่อะ เต็มข้อเลยอะมา คือง่ายๆอะ damage ไม่ถึงร้อยตีไม่เข้าครับ อะไรก็ได้อย่าเป็นจี้จิตกูเรียบร้อย ยอมเลยปะเนี่ย เอ็งยอมเลยปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันอ๋ออ๋อถูกถูกแล้ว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 มันลบยี่สิบถูกแล้วทุกคนผมแม่งตื่นเต้นเอง เอ่อ เอ่อเดี๋ยวแม่ง rocket กูอีก เดี๋ยวแม่ง rocket กูอีกเอ้ยรีบบิ๊กติดรีบเหรอบิ๊กมึงรีบเหรอ บิ๊กเอ็งรีบเหรอ เนี่ย จี จี ป่ะ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบนะฮะ เลือดเต็ม สุดจัด คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะฮะ ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งที่ทักมาพี่ลอง deck นี้ยังนะฮะ ส่วนตัวนะ ถ้าจี้ขึ้นแม่งเก่งจัดนะครับ จี้ขึ้นเก่งจัดครับ เพราะว่าการ์ดทั้ง deck แบบคุณการ์ดขึ้นง่ายมาก การ์ดมันขึ้นง่ายมาก support ทุกอย่างดีมากนะฮะ ไม่ว่าจะ heal จะเฮลอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้สิ่งที่พี่คิดนะครับ ถ้าเอาไอ้ตัวนี้ไปเล่น deck บานะอาจจะ work นะครับ เพราะว่าบานะมันยัดแต่จี้พืชก็ได้อะแต่ตัว heal คือคุณจะไม่มีสิทธิ์ตีเลยอะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะฮะ ขอคิดก่อน ขอลองก่อน ขอหาทางให้มันเก่งก่อนว่าถ้ามันเข้ากับบานะได้จะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ